บ่าวทองกลับออกมานะครับ ข้างในคนหลายแฮงนะครับ สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้บ่าวทองนั่งเรือมาจากสาทรนะครับ มาไอคอนสยามนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรือข้ามฟากนะครับ ดูคนเยอะมากนะครับ เต็มเรือเลยนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองก็จะไปอัปเดตนะครับ ภาพบรรยากาศอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ ของวันที่ 31 นะครับ เรือส้มก็เต็มนะครับ ด้านหน้า เรือที่บ่าวทองนั่งมาก็เต็มคือกัน ไปแล้วบ่าวทองจะพาขึ้นไปอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับ ตอนเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ ของวันที่ 31 เดือนธันวานะครับ เรือเต็มทุกลำนะครับ โอ้โห คนเยอะมากนะครับ คนวิ่งเข้ามานะครับ คนวิ่งไป ด้านหน้านะครับ ตรงที่มี เวทีคอนเสิร์ตนะครับ เป็นคอนเสิร์ตบอดี้สแลมนะครับ วันนี้นะครับ ดูคนมาเยอะมากนะครับ ฝั่งนี้เต็มเลยนะครับ นี่ในห้างนะครับ
节奏而变换，它是这个夜晚最美丽、最奇幻的一道风景。每晚5点30分至10点，诚邀您在7楼拉帕莱露台区域免费观看，请使用1号、3号或1号电梯前往。谢谢。
บ่าวทองกลับออกมานะครับ ข้างในคนหลายแฮงนะครับ นี่แค่ท่าเรือนะครับ ยังขนาดนี้นะ บ่าวทองกลับออกมาคืนนะครับ เดี๋ยวออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ด้านในนะ นี่นะครับ คนเข้าไปตรงเวที ด้านหน้าจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ท่าเรือศรีพระยาและก็สาทรนะครับ ด้านหน้า เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่ขนาดเวลา 3 โมงนะครับ ยังขนาดนี้นะครับ 4-5 โมงบอกเลยว่าเดินแทบไม่ได้นะครับ
สาทรตากสินด้านนี้นะคะ สาทร นี่ไปไหน
สาทร
สาทรแถวนี้เลยค่ะ สาทรตากสินด้านนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดนะครับ ตอนแรกบ่าวทองคิดว่าจะเข้าไปอัปเดตบรรยากาศด้านในนะครับ แต่ว่าเห็นคนหลายก็เลยบ่ได้เข้าไปนะครับ ย้านออกมาบ่ได้นะครับทุกคน เบิ่งคนหลายแฮง เต็มไปหมดทุกจุดแล้วนะครับ ไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้เวลา 15 นาฬิกานะครับ หรือว่าบ่าย 3 โมงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวทองขอตัวลาไปก่อนนะครับ